สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็มาเฮือนเอื้อแต๋วบ้านดงแง้วพี่น้องเอ้ยข่อยสิเอาเงินมาให้100,000กีบ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพุ่นล่ะเพิ่นฝากมาให้เพิ่นฝากมา1,000แล้วก็สิให้สาวลืดแน่ ให้เอื้อยนางแน่แล้วก็ให้เอื้อแต๋วแน่เพิ่นว่าคนละแสน พอได้ซื้อ อหย่าง หมักพริกแป้งนัวนั่นแหละ หมักพริกแป้งนัวกับ แป้งนัวกับแนวผลิตบ่เป็นเนาะพี่น้องหมักพริกอาจจะปลูกได้อยู่แต่แป้งนัวผลิตบ่ได้เด้ ปลูกบ่เป็นนะแป้งนัวนี่ <laughs> ก็เลยจะเอาเงินไปให้เพิ่นเป็นน้ำใจพี่น้องน้ำใจจาก FC นั่นแหละ เพิ่นว่าใจให้กันผู้ละเล็กละน้อยก็เป็นกำลังใจให้กันพี่น้องเลย ก็สิถือโอกาสมารีวิวเพื่อนเราเลย ตาม FC บอกนั่นแหละ <laughs> อ่ะ นี่ละโอ้เราปลูกหมกถั่วได้นี่ สบายดีเด้อเอ้ยแต้วเด้อสบายดี
เออสบายดี เฮือนก็หกในเฮือนกันติดไม่ทราบมายากแต่ลูกน้อย
นางน้อยนุ่งเสื้อได้ปะ โอ้ยนี่เด็กพี่น้องเราปลูกหมกแตง
มักแตงวะเนี่ย
นางน้อยบ่ห่มเสื้อบ่มันบ่ติดลิขสิทธิ์ช่องเขาบ่
เวลาไปหาคนเสีย
อยู่กับลูกบ่
พ่อแน่ลูกแน่
โอ้ยนี่เด้เฮือนเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ นี่ว่าคนน้อยได้ลูกจะคนจ้ะน่ะเอ้ยซี่บ่
ห้า คน
อ๋อ ห้าคน
ห้าคน หาผู้น้อยนี่แหละ
หนึ่งสองสามใช้ผู้หนึ่งอีกสองคน
หนึ่งไปเห็นงาน
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดเวียก
สองคนผู้น้อยน่ะไปลิ้นคนใหญ่น่ะไปเห็นงานไป
อ๋อ
หาเฮ็ดเวียกแถวบ้านนี่แหละ
โดย
เอาลอยไม่รู้เว้ย สิเล่นอันนี้โดดเพื่อน
พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้100,000 100,000กีบ
เออ
แสนกีบนี่ก็สำหรับคนมีอาจสิน้อยเนาะเอ้ยเนาะแต่ว่าสำหรับคนบ่มีนี่ก็
เลย หลาย
มันก็
หลายได้อค่ะ
หลายเนาะ อ๋อ ก็หลายเด้อสำหรับคนบ่มีเพื่อไว้ซื้อ หมักพริกอาจสิปลูกได้แต่ว่าแป้งนัวที่หาปลูกบ่เป็นเนาะ
โดย
ไปมองให้เจ้าเลย
ใจละลาย
ไปได้สบายดีอยู่บ่คุณมือนี่
โอ้ย ก็ได้สบายปานใดแล้วเนาะ
เป็นจะได้คือ
คนน้อยๆนี่ก็ไข่อยู่บ่สบาย
โอ้ ไฟคนโกกน่ะนี่บ่ผู้สาวนี่บ่
บ่ คนกลางคนผู้ที่สองนี่ผู้กกแล้วไปเฮ็ดเวียกอยู่ในบ้าน
ไงเป็นสาวแล้วเด้เนาะ โอ้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยค่อยก็ได้มอบให้เราแล้ว ก็เดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆบ้านตามที่ FC บอกอยู่ดอกมื้อนี้ ไปแต๋วข่อยก็มาหลายเทื่ออยู่แต่ว่าก็บ่ได้แวะเข้ามา มีเทื่อหนึงแล้วว่าเอามีมาให้เรานะ นี่ก็จังซั่นละเด้อเด้อเดี๋ยวสิรีวิวเรือนให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ขอบใจละลาย อยู่ดีไม่แห้งให้โชคให้มาน
ได้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเรือนชาติลานแป้นเพิ่นก็ได้โอ้ยเมื่อกี้น้อยกินนมผู้หญิงวะ
โดย
นางน้อยกินนมจ้ะพี่น้องเอ้ย
นมเพิ่นก็บ่กินนมแม่เพิ่น
โอ้
กินนมอันนั้น
นี่พี่น้องเอ้ย
เรียนโคกเด้บ่แม่แน่
เพื่อนเพิ่นก็ปลูกหมกแตง
น้ำหมายเดียงเนาะก่อนนั้นก่อน
เออหน่อไม้อีช่างเอ้ยนี่
มาจากไผ
ก็ยังพวกช่างไผ่บ่ นี่ เพิ่นก็เฮ็ดหัวไว้อย่างดีมีน้ำสร้างพร้อม ดินที่ไอ้เตียงทองเพิ่นซื้อให้พี่น้องไอ้เตียงทอง Channel โอ้ น้ำสร้าง ได้มีน้ำสร้างใส่พร้อม มีเฮือนอยู่พร้อมก็ถือว่า เป็นบุญของ มนุษย์แล้วพี่น้องเอ้ย เฮือนนี่เพิ่นปลุกใส่โพนเนาะ
โดยมันบ่มีหม่องปลูกเด้
โพนบ่นี่
แบบว่าโพดมันก็บ่แม่นโพดนะแบบว่าเขาดูดสวนอ้อยแล้วเขามาดูดคูนนี่ซื่อ
โอ้บ่แม่นโพนฉันบ่เป็นหยังกันบ่แม่นโพน ก็ถือว่าโอเค
ดินเพียงอะไรแบบว่าเพิ่นนั่นดูดไอ้สวนอ้อยแล้วเพิ่นมาดูดคูนในนี้
เพิ่นคูณใช่ชื่อบ่
คูนได้ชื่อมีไม้มีตอกหั่นแหละ
โอ้บ่แม่นว่าโพนเนาะบ่แม่นโพนปวกเนาะ
มันโดย
แต่โพนปวกนี่อีกแบบพี่น้องเอ้ยเพราะว่าการปลูกดิน ใส่โพนปวกนี่ว่าเพิ่นว่าบ่คักปานใด นี่ เฮือนจะบ่มีหน้าต่างดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็แน่นหนาได้เฮือนเรา บ่าวเตียงไอ้เตียงทองนั่นแหละเพิ่นเฮ็ดให้ เอิ้นก็ได้ถือว่าก็โอเคอยู่ FC ก็บอกมาหยามเมื่อแตวแน่มาเบิ่งแน่เพิ่นว่าข่อยก็เลยมาเบิ่งพี่น้องแต่ว่าบาง FC บางคนก็สิบ่มักดอกข่อยหาเลาะถ่ายไปนี่แต่ก็อย่าเพิ่น ข่อย คน FC ส่วนใหญ่น่ะเพิ่นว่า อยากให้หาเลาะถ่ายเอาหมดมีสั่งก็ถ่ายให้กันเบิ่งหั้นนะพี่น้อง ไปว่าอยากเห็นเพิ่นว่าอยากเห็นข่อยก็เลยถ่าย ดินวัดเอื้อแตวจะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยดินเอื้อนางจะหลายเพราะว่า เพิ่นซื้อให้อีกเด้ ที่แรกซอกันแต่ว่า เพิ่นซื้อให้อีกก็เลยได้หลายโอ้ เพิ่นก็สิข้างๆกันเพิ่นเป็นเพื่อนบ้านกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ สิหกๆแน่แต่เฮือนเราว่าเรา คน เก็บอยู่แต่ว่าเก็บบ่แห้งนะเก็บบ่หลายเราบ่อยากเก็บหลาย แล้วจักปลูกอีสังใช่แน่ เรือนเรา เสื้อผ้าบ่เสื้อผ้าเก่าที่เต็มมืดพี่น้อง เมื่อก็บ่ว่าเพิ่นพี่น้องเฮือนเพิ่น ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะซำนี้ก็ได้ถือว่าเราเห็นซำนี้ เพิ่นช่วยได้ซำนี้ก็ดีแต่จั่งใดก็ต้องขอขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีฟังไทยเพิ่นฝากเงินมา ให้เป็นค่า ขนมหรือว่าค่า ของอยู่ของกินน้ำใจเพิ่นพี่น้องก็บ่ว่ากัน บ่ว่าอัน เพิ่นเป็นหยัง น้ำใจเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ด ดีแล้วล่ะ เพิ่นก็รู้สึกอีโตนได้ลูกหลายคน
ลำแล้วต้อง
ได้ลูกหลายคน ไว้แต่นี่หน้าก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยหน้าก็บ่มีแล้วก็ เฮ้ยบ่มีหลายอันนะ
เด็กดำดำแล้วก็ดูดำนองดำ
นี่จะเป็นซ
ว่านได้จะเป็นหัก
อยที่ ผ่านนั้น
ดูดน้ำดำมาโอ้ยจะว่าเพื่อนเถอะเขารุ่นดูดน้ำดำผัดหน้าดินดากแล้วว่ะเนี่ย เวลามันแดดมาผัด
โอ้ เจ้าบ่ได้มีนาบ่เอ้ยแต๋ว
บ่นะ
โอ้
บุมี
ให้นาตะกร้า
กับจอกกับจ้างที่เขาโบก
โอ้เดี๋ยวเพิ่นก็ดำนาเดี๋ยวเพิ่นก็จ้างเนาะ
โดย
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ฮอดฤดูกาลมันอยู่แบบดำก็ส่วนน้อย
ยามตัดอ้อยไปรับจ้างตัดอ้อย
โอ้ก็พอได้อยู่ทำนั้นก็ได้
ถ้าบ่าวแล้วมาเอาเด้อเดี๋ยวจะไปดำซอยวันละค่ะ
โอ้ยได้ก็จะเอาไป เลยก็จะ
วันละ60ก็ได้ ขอรุดขอ วันหนึ่งวันมือก็ได้แล้วเนาะ
ไปดำซอยบ่วันละ50อ่ะก็จะจ้างอะไรได้ข่อย
มาเลย หน้าสองถุงคนเอา
หน้าข่อยสองทงดำคะแนนดำแล้ววะ
ได้แล้วเนาะหลายคนเนี่ยจ้างคนเดียว
<laughs>
เรือจ้างคนเดียวว่า แต่กี้ได้บ่อนไปแล้วไปพวกเราคนว่าฮอดบ้าน
จ้างหลายคนอยู่
นู่นบ้านนาคู่บ้านดงงิ้วไปรับจ้าง
โอ้เคยไปอยู่ว่าบรรนูน
เคยเทื่อหนึ่งไปดำนาบ้านนูน
ดำนาไผ่
ก็จะซื้อไปแล้วก็จะมาเอาแล้วไป
เออแม่นดำนาพอบ้านดมปะ
จ้า จะซื้อเพิ่น
เดี๋ยวถ้าย้ำใดดำนาเดี๋ยวข่อยจะมาเอาเด้อ ไปดำ
มาแล้ว
เดี๋ยวมาหลับเอาไปดำนา ว่าเฮือนข่อยดำนาขาดคนดำนาอยู่ เพิ่นว่าสิไปดำนารับจ้างข่อยพี่น้องเอ้ยก็เลยสิชวนเพิ่นไปดำนารับจ้างข่อยเลย เพราะว่า ต้องหารับจ้าง โอ้กอไผ่ได้นี่ กอไผ่เพิ่นแก้มาได้ใช่หรือว่าเพิ่นก้นออกอย่างนี้
ก้นออกมาแต่พูดแล้วก็เอาอันนี้มันมาปลูกเลย แต่ว่าก้นมาบ่ได้แล้วมาซับเอาอยู่ที่เลยกะ
โอ้ จะได้จังแก้มาได้นี่
ใส่โล่
โอ้ติดตัว ใหญ่แห้งแท้ บ่งละเด้ฮะ
ปลูกบาดนี้ แล้วก็ปลูกพอแล้วก็ปลามาหารบาด ปันสาวนางแน่
โอ้ โอ้
หลายคนมาเอาก็มันใหญ่ด้านนั้นแล้วมันยังเหลือหน่อยนะ
เพิ่นสิตัดทิ่มแล้วคุณเอาบ่
โดย
โอ้โดย แต่ไข่ก็ปลูกพี่น้องไอ้เพิ่นปลูกหลายอันอยู่ ปลูกหัวเชียงไข่ปลูกอีสังหลายอย่างอยู่เพิ่นก็ได้ อันนี้นะ แผงโซล่าก็มี เวลาพี่น้องข้อยก็ได้ทำตาม FC บอก FC บอกเรื่องใดข้อยก็เฮ็ดจังซั่น เพราะว่าการเฮ็ดวิดีโอนี่ต้องเอาใจ FC ได้พี่น้องเอ้ยเอาใจผู้ท่านผู้ชม คันบ่เอาใจท่านผู้ชมบ่มีคนเบิ่งได้ แปลว่าต้องเอาใจแบบว่าเพิ่นบอกหยังก็เฮ็ดไปเฮ็ด พอได้วิดีโอพอให้ผู้ชมเบิ่ง ผู้ชมสนใจเรื่องใดก็เฮ็ดเรื่องนั้น ถ้าผู้ชมบ่สนใจก็บ่เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดจังได๋ผู้ชมบ่สนใจเนาะพี่น้อง ก็นี่ล่ะ ถือว่าชีวิตเพิ่นก็ได้อยู่แบบสมบูรณ์แล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ ทั้งอ้ายเตียงทองเพิ่น ช่วยเหลือเนาะพี่น้อง ก็เพิ่นก็ใจดีอีหลีนะอ้ายเตียงทองนี่พ่อข่อยนี่โอ้ยข้างไกลแฮงอ้ายเตียงทองนี่ เราลงคลิปได้ว่าจุกไล่จุกไล่ แต่โอเคพี่น้องจังใดก็คลิปนี้ก็น่าสิมีเพียงแค่นี้แหละ จังใดก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นคือเก่าสวัสดีพี่น้อง